ช่วงนี้ก็ฟังบทเพลงของครูยอดรักสลักใจฮะฟัง คาถามหานิยมนะฮะ ก็เป็นการร้องสดๆนะฮะ โอม จะเป่าคาถามหาระรวยดลหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน โอม จะเป่าคาถาลงหน้าหน้าทอง ให้ฉันมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกมุมบ้าน อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนาน เป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญ เกื้อหนุนนำใจ ข้าขอรักใครและขออย่าให้ เบื่อเรา โอม จะเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่ สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอกราบขอบคุณมากนะฮะร้องสดก็เหนื่อยนะฮะ